ผล เพื่อเป็นการรับประกันว่าเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเราจะสามารถจัดการภัยคุกคามและอพยพได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณอย่างสูงสำหรับการพิจารณา ผู้จัดการฝ่ายขนย้ายและประมวลผล แกเบรียล รีส อ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยนะน้อง ไปไหนนะเนี่ย อะไรวะ กระสุน ฝ่ายผสมเลย มันชื่อไอ้หัวซีด แต่ว่าซีดจริงอะ เงาแวบ อย่ามาไปคู่เลยอย่ามา อย่าบอกนะฟื้นตัว
จากสถานการณ์
เดี๋ยวซ้ายหรือขวาวะ
ทำให้มีการล็อกดาวน์บางแผนก
ตรงนี้ดิ
ขอให้พนักงานทุกคน
อย่างนี้ ชั้นบน ทีนี้ถ้าเสร็จไป